ข้างในมันเป็นยังไงอะ
อะไรเย็นเนี่ย เป็นแบบ
จะมียานอวกาศเหรอ
ได้ จบไป
นี่ครับ ตะลุยดวงดาวไปพร้อมกับพวกเรากันเถอะนี่นะครับ นี่งานน่าสนุกมาก ไอวีไปใส่ ไปเข้าไปในอันนี้ดิ เบบี้ลองเข้าอันนี้ดิลูก เบบี้ โอ้ยหัวมันใหญ่กว่าเธออีกอะ ใช่ป่ะ หัวมันใหญ่กว่าเบบี้อะ นี่นะครับน้องๆบรรยากาศในงานตอนนี้มีเด็กๆมาเยอะมากเลยป๊าป๊ากำลัง ให้น้องรันรันรอคิวอยู่นะครับน้องๆเนี่ยเบบี้เห็นป่ะ มันมีจักรวาลอยู่อะ เบบีมันมีจักรวาลอยู่อะเบบีดูดิ เนี่ย เบบีดูดินี่ดาวเสาร์
ดาวอาทิตย์
อันนี้ดาว พฤหัส
ดาวพฤหัสดาวอาทิตย์
พระอาทิตย์อยู่นี่ พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ ใช่ อันนี้ดาวพุธ
อันนี้คือลูกตุ้ม
ไม่ใช่ลูกตุ่มลูกดาวหาง
ดาวหาง
มันกำลังพุ่งไงเบบีเห็นปะ
มันก็มาตกใส่มือเราแล้วมันก็แตะมือเราก็มาแตะ
ใช่ เบบีไปดูดาวนี้เร็ว นี่ วีนัส
พอวีนะ
นี่วีนัสคือดาวศุกร์ เบบี ถัดจากวีนัสแล้วดาวอะไรไปดูดิ เห็นปะ ถัดจากวีนัสแล้วก็ดาวโลก
ดาวโลกไม่ใช่โลกดาว
ก็ดาวโลกก็คือโลกที่เราอยู่นี่ไง นี่ เบบีเบบี เบบีดูดิ มนุษย์อวกาศชุดหลวมไปหน่อยเบบีดิ ที่มนุษย์อวกาศเหรอ บีคิวเท่าไหร่ คิวเท่าไหร่ลูกอ่ะ โอ้ยมาแล้วไปเบบีเร็วเข้าไปเลย เข้าไปแล้วนะครับน้องๆถึงคิวของน้องรันรันแล้วโอ้เสียงดังมากเลย นี่ โอ้โห เพื่อนๆดูคนดิครับ คนเยอะมาก โอ้โห คนเยอะจริงๆนี้มีการทดสอบด้วยนะครับ ให้ป้าดูข้อสอบดิ โอ้ตายแล้ว คุณรันรันเขาจะทำได้ไหมเนี่ย โอ้ยเอาละลองดูลองดู
ไม่เป็นไรลูกมีถูกไม่เป็นไรลองทำดู
ปีทำดิทำดิ อันนี้รูปอะไร เครื่องบิน ภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก แอร์อะไร อ่ะอันไหน airplane ดูดิ อันนั้นเหรอ กากบาทเลยลูก ใช่เปล่า ไหนดูดิเขาให้กากบาทหรือเปล่า
ก้มหรือกากบาทก็ได้ครับ
อ่ะจะวงกลมหรือกากบาทแบบนี้ airplane วงที่ airplane ดิ เนี่ย วงที่ airplane วงตรง airplane เนี่ย baby วง ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ อันนี้อ่ะ baby ป๊าป้าทำให้ดูเป็นตัวอย่างอันนี้ airplane อ่ะ baby ไม่เคยทำข้อสอบแบบนี้ใช่ไหม
อันนี้อนุบาลใช่ไหม
อนุบาลสอง
ลองดูลูกไม่เป็นไร
รูปนี้คือรูปอะไร baby
มด
มดคือภาษาอังกฤษคือ
นี่เคยมา
ภาษาอังกฤษ
อันนี้ CU
ant
นี้มอง
อันไหน ant ดูดิ
จะเป็นก้อยเป็นยังไงบ้าง
bird lion ant วี ใช้ได้
แล้วงานกิจกรรมนี้เคย
วงที่นี้ดิลูกวงอย่างนี้วงอย่างนี้ฮะ ใน baby ดูดิ baby ในภาพมียีราฟกี่ตัว
1
เป็น organize แบบอพวช
8
แล้วเคยได้ดูได้ยินเกี่ยวกับพวกเรื่องการสแกน
ไอ เขียน เลข8เร็ว
เรามีแบบการสแกนน้อง
โอ้ โอเคโอเค
เคยได้มีแบบ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
โอเค
จงหาผลบวก แอปเปิลกับส้มรวมกันได้กี่ลูก
ก็คือกิจกรรมวันนี้ครับ
2 3 4 5 6 7
ไมเนอร์ของเราจะมีอยู่3ส่วน
อ่ะเขียนเลข7เลย
ซ่าสเลนเจนซีเตอร์วินบอดี้คิงและส่วนไลฟ์สไตล์มันก็บอกว่าที่นี่
มีตรงนี้ด้วยดิตึ๊ด แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อย่าง
โอเคโอเค
ดารามา กอไก่
จากภาพ ใช้ตอบคำถามข้อ6ถึง10 picture 1คืออะไร baby picture 1
อ๋อมีแบบ
อ่ะ
เพลงในแผ่นคีย์บอร์ด
ผีเสื้อภาษาอังกฤษว่าอะไร อ่ะอันไหน butterfly
ไม่มันถือมีว่า
อันนี้ ant เปล่า อันนี้ fish
เคยได้ยิน
อันนั้นน่ะ butterfly
ได้ยินผ่านช่องทางไหน
วงกลมทับ butterfly เลย โอเค
ของผมมันจะเป็นการ
แล้วอันนี้คืออะไร baby
ลายนิ้วมือของว่าคือกล่องก็ได้ ได้หลายอย่างมากอย่างเรื่องของอัตลักษณ์ของ
หมีป่ะ หมีภาษาอังกฤษคืออะไร
เป็นยังไง อย่างเวลาเราไปทำบัตรประชาชนครั้งแรกก็จะเป็นการเก็บลายนิ้วมือของ10
อ่ะอันไหน bear
นิ้ว
cow
หรือว่าอย่าง
bear chicken
ในกรมตำรวจเนี่ยเขาพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็จะเป็นการเก็บลายนิ้วมือแฝง
โอเค
ทีนี้ไปดูข้อ3 นะ
เวลาใครไปก่ออาชญากรรมอะไรถึงแม้ว่าเด็ก
ข้อ3คืนนี้นะ
ซึ่งอันนี้ก็สามารถการันตีได้ว่าลายนิ้วมือของแต่ละคนไม่เหมือน
อันนี้อ่านอันนี้ cat lion pig
อันนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์ของลายนิ้วมือว่าเริ่มใช้กันตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแล้วก็
อ้าวแล้ว cat เลย cat
นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเป็นการเอามาสแกนเด็กกลุ่มดาวน์ซินโดรมนะครับเพราะว่าเด็กกลุ่มดาวเขาจะมีสองประเภทนะครับมีเด่นไปเลยกับด้อยไปเลย
นี่ไง cat ไอบีลูกสุดท้ายอ่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะไอบียังไม่ต้องเฉลยนะ
เขาเลยสแกนที่จับเด็กกลุ่มให้กับเด็ก
ไอบีดูนะ horse duck fish คือไหน
เขาเลยเริ่มทำการวิจัยเกี่ยวกับเด็กปกติขึ้นมา มันดังใช่ไหม
โอ้เก่งเว้ย
ได้ยิน ได้ยินเลยเนาะ
แล้วผีเสื้อมีกี่ตัว
ก็เป็นเหมือนกันเมื่อเช้า ใช่
หนึ่ง
ก็คือ
สามสี่
แล้วนี่ไง
ฮะ
สามสี่
สมองทั้งสองข้างของเราครับจะสัมพันธ์กันเป็นรูปตัว
3ตัว
X
อันไหนอ่ะ
คือสมองขวา
นี่เปล่าข้อ2
ซ้าย
3 ตัว
นิ้วมือด้านซ้ายเนี่ยจะบอกเรื่องของด้านมนุษยสัมพันธ์ความคิดสร้างสรรค์ครับ
นี่เอาตา
ส่วนนิ้วชี้เนี่ยเป็นเรื่องของด้านจินตนาการและ
อันนี้ดิ ก็อันนี้มันข้อ2อ่ะ
เนี่ยคือศิลปะแล้วก็
อันนี้ข้อ2มี3 ตัว
นิ้วนางเป็นการฟังและสู้โจมตีส่วนนิ้วก้อยครับเป็นการรับรู้
อันนี้ข้อ3มี1ตัว
ส่วนสมองซีกซ้ายมือขวาครับของเรื่อง
เอาละครับเพื่อนๆครับ
การฟังการคำนวณ
เดี๋ยวมาดูซิว่าน้องรันรันจะเขียนชื่อตัวเองได้หรือเปล่า อ้าวพี่ เขียนชื่อตัวเองดิ เด็กหญิงนารัญชาตรงเนี้ย
สร้างภูมิปัญญาตั้งแต่แรกของเด็ก
โอ้โหนี่ละชื่อเธอเหรอเนี่ย อ่านว่าอะไรเนี่ย
น่าสงสัยไม่เชื่ออะไร
นา ราชายศเหรอ เธอชื่อนาราชายศเหรอ
ต่อรอง
ฮะ
เป็นนักต่อรองค่อนข้างเก่ง
อ่ะเธอ
จะเป็นคนที่
เขียนนามสกุลต่อเร็วเขียนนามสกุลต่อเร็ว
ข้างบ่อย
โห เบบี น้องรันเขียนชื่อครับน้องๆเขียนเองไม่มีตัวอย่างให้ดูด้วย นี่เด็กๆทุกคนก็ต้องเขียนเหมือนกันนะครับนี่ เก่งมาก ตอนนี้ น้องละลันไปทำกิจกรรมกับพี่แล้วนะฮะ แม่ป๊าป๊าไม่ได้เข้าไปด้วยไม่รู้เป็นยังไง ตอนนี้น้องๆน่าจะสนุก กันมากๆเลยนี่ครับ นี่ ทำกิจกรรมอะไรเอ่ย อะไรอะเบบี คืออะไรอะ อะไรอะเบบี เนี่ยมันคืออะไรอะ เบบีจะไปประกอบร่างใช่ไหม นี่ครับน้องละลานหายไปแวบนึงไปเอาอันนี้มา มันคืออะไรเบบี
ต่อแรกเลย
มันจะต้องประกอบเหรอ ว้าว เบบีจะประกอบเป็นรูปอันนี้เหรอ นี่เป็นตัวผู้หญิง Smart Kid อะไรเนี่ย อ๋อข้างหลังมีไหม อ๋อโอเคแล้วก็มี ให้ระบายสีด้วยเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวเบบีจะประกอบใช่ป่ะเบบีค่อยๆดึงนะลูก ค่อยๆดึงนะ เดี๋ยวมันฉีกนะ เดี๋ยวป้าเดี๋ยวให้แม่สกินช่วยประกอบนะ โอเคป่ะ มาเอาเลยเลย นี่อะไรนะเอ๋
เป็นอะไรบริษัทของเล่นเหรอคะ
ล็อกเก็ต
พัฒนาการเหรอคะ
ล็อกเก็ตโอ้โหหน้าต่างเบบีเป็นสีชมพูเลยเหรอ
แชมป์
สีชมพูสีเหลือง
อันนี้เป็นเครือของไวเนอร์ทั้งหมดเลยก็คืออยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดแต่ของผมจะเป็น
เบบีออกแบบไว้หรือยังว่า พอระบาย กรอบหน้าต่างเสร็จแล้วเบบีจะระบายจรวดสีอะไรอ่ะ ออกแบบไว้แล้วเหรอ เดี๋ยวดูก่อนใช่ไหม
สแกนอะไร
สวยมาก สวยมากเลยเพื่อนๆนี่สวยมาก
ก็ของน้องเนี่ยผมดูให้เบื้องต้นก็คือเขาเป็น
อะไรของเธอ สวยมาก
คือเป็นคนที่ค่อนข้าง
จรวดสวยมากๆ
ก็คือเป็นคนที่เข้ากับได้ง่าย นะครับก็จะมีนิสัยดี ไม่ได้เลยนะครับระบายสี
ว้าว
ก็คือขายคอร์ส
แหม
ใช่การสแกน
น้องคนนี้นี่ชอบสีชมพูจริงๆเลยนะ
ก็มีราคาโปรโมชั่นให้อยู่
เอ้าโอ้ย มีเมื่อยเหรอเธอเมื่อยมือเหรอเธออย่ากดแรงนี่
สแกนแล้วมันได้อะไรบ้าง
เธออย่ากดแรงนี่
มันเป็นยังไงซึ่งตัวเนี้ยปกติแล้ว
เธอเป็นคนที่ระบายสีรุนแรงมากๆเลยอ่ะ
แต่อันเนี้ย
น่ะอีกแล้ว
คือสแกนหนึ่งคนแล้วก็ให้หนึ่งคน
โอ้เดี๋ยวโอ้โหดูดิ เนาะแป๊บเดียวสีหดเลยอ่ะสีหดหมดเลยอ่ะ
ใครอยู่กับลูกมากกว่ากัน
อ่ะระบายต่อเร็ว
ด้วยกันเลย คู่กันเลยใช่ไหมมีอยู่ว่ามีแอบเหงาอยู่บางทีแต่ถ้าอยู่คนเดียวนะครับนี่เป็นจะเป็นหมีก็อย่างที่บอกว่าผมไม่สามารถวิเคราะห์ตรงนี้หรอกว่าคุณแม่เป็นแบบนี้เพราะว่าไม่รู้ว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไง ออกแบบอะไรพวกนี้ใช่ไหม เนี่ย เขาเลยจะมีความเป็นตัวของตัวเอง มันก็จะถ่ายทอดมาโดยอัตโนมัติ ยังไงนะครับมันมีความถ่ายทอดมาก็คือเราซึมซับเขาหรือเปล่า
วัดอะไรลูก ทำไมอ่ะ ป๊าป๊าช่วยระบายไม่สวยเหรอ
ก็สีอะมันไม่เหมือนกันสีมันไม่เหมือนกัน
อ๋อขอโทษขอโทษป๊าป๊าช่วยหน่อยนึงได้ป่ะ นิดหน่อยอะระบายต่อเร็ว โอ้8 ชั่วโมงผ่านไป ทาระบายได้ครึ่งจรวดแล้ว
แต่ผมมันจะบอกด้านอาชีพด้าน IQ
8 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะเบบีชอบไหมชอบไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบที่ป๊าป๊าระบายเหรอ สวยจะตาย โอ้โหนี่
ว่ามันจะมีหลอดมาสแกนอยู่ จะมีหลอดมาให้เราเก็บเองบางทีก็
แหลมเลย
ไม่รู้ว่ามันใจเก็บ
โอ้โหนี่อะไรเนี่ย
แต่ไอ้ลายนิ้วมืออย่างที่บอกว่า
ตัวอะไรเนี่ยเบบี
นะลายนิ้วมือเราเป็นต่อชีวิตติดตัวจนตายเลยครับแต่อันเนี้ยอย่างตรวจหน้าแรกครับ
ฮะ ตุ๊กตาอะไรอ่ะฮะ
ไอ้จำนวนลายเส้นก่อน
โอเคโอเค
ไอ้ลายเส้นพวกนี้เนี่ยมันจะคือไอ้
อ่ะ ระบายสีต่อเร็ว
จุดตัดไอ้ให้จุดเริ่มต้น
ระบายสีต่อ เดี๋ยวรอกลับบ้านก็ได้
อันดับหนึ่งครับ21ลาย
โอ้โหน้องๆครับ
ตอนนี้กลับบ้านเลย
ฮะ โอเค18 ปีผ่านไปนะครับนี่โอ้สวยมากเลยพี่
เดี๋ยวผม
โอเค
จรวดสีเขียว
รูปแบบการรู้เนาะ
สวยมากไปไหนเล่า
แล้วก็
พอระบายเสร็จก็มุดโต๊ะหนี
อย่างอันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของสารชี
เดี๋ยวจะไปไหนเนี่ย บี present ก่อนดิ นำเสนอจรวดก่อนดิบี สวยน้องๆดูดิครับ น้องรัน4 ขวบระบายสีแบบนี้น้องๆว่าเก่งไหมครับ
ปีตัวนี้
หันหน้ามา
มันเรื่องอันดับ 3 4 5
ใคร เอเธอร์มาเหรอ
ครับมันไม่ใช่ใคร
อ้าวเจอเพื่อนเจอเพื่อน เอเธอร์กลัวเจอเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนร้องไห้
เงียบเลย
สงสัยเพื่อนจะกลัวนะครับ
ไม่เงียบก็ออกไป
งานนี้น้องๆเด็กๆเยอะมากเลยครับนี่ครับเด็กๆทำกิจกรรมประกอบตุ๊กตาแล้วก็ มีการระบายสีด้วยนะครับ อ้าวเอเธอร์ไปแล้ว เอเธอร์กลัวไปบีคนเยอะเกินไปอ่ะ เอเธอร์ก็เลยแบบ เพื่อนที่นี่นะครับน้องๆน้องลันลันวิ่งหายไปแล้วก็กลับมาพร้อมกับขนม แยม แล้วก็มีคุกกี้ ใช่ป่ะ โอ้โหเธอ ไล่เวลาระบายสี8 ปีผ่านไปกว่าจะระบายเสร็จ เนี่ยแต่ใช้เวลากินเพียง เสี้ยววินาทีเหมือนจรวดเละบินเลย หมดแล้ว
นั่นแหละเขาต่อแถวสแกนลายนิ้วมือกัน
สุดยอดจริงๆ เธอนี่ อ้าวพี่ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเลิกงานแล้วเรา bye bye เพื่อนๆกันเร็ว bye bye ด้วย bye bye เอา